อุ้ยงู นี่อุ้ย ทุกคนโอ้โห สิ่งที่ได้ครับ โอ้โห อุ้ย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 นึกว่าปลาไหลอุ้ย อุ้ยทุกคน อุ้ยดูครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะวันนี้ช่างณเดชพามากู้ลอบดักปลาครับหมายด้านหลังนี่ร่องสวนปาล์ม พอดีเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมเช็คสภาพอากาศกรมอุตุเนาะเขาบอกว่า อ่าสองคืนก่อนหน้านี้ จะมีพายุเข้าฝนจะตกหนักก็เลยเอาลอบเนี่ยมาดักปลารอฝนไว้นะครับ แล้วผ่านมาสองคืนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปกู้ด้วยกันว่าจะได้บ้างไหมด้านหลังเนี่ยน้ำเริ่มเอ่อไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมรอบหรือเปล่านะคลิปนี้เดี๋ยวตามไปกู้ปลาไปลุ้นด้วยกันครับผมไป อุ้ย อุ้ย ดูครับทุกคน ลูกแรกก็หมานเลย ปลาเนี่ยตายนะเล็กๆแต่ว่า สิ่งที่ได้ครับ โอ้โหปลาไหลใหญ่ อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย นี่ มาดูชัดๆนะครับนี่ สองตัวนี่เผลอๆเป็นโลครับเนี่ย โอ้ ปลาไหลใหญ่อย่างนี้ครับ แม่ ดักรอฝนได้เรื่องครับผมคลิปนี้ อืมสุดๆเลย มา นี่ ไปครับไปกันต่อ อุ้ยงู อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย ตอนแรกนึกว่าปลาไหลอีก อุ้ย นี่ครับทุกคนอุ้ยดูตัว เอาขึ้นขึ้นมาถอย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  อุ้ย นี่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  อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลยครับ ได้ปลาตะกับตวงเดี๋ยวไปทำเหยื่อปลาไหลครับ ตอนแรกเนี่ย <laughs> รอบนี้มันได้ปลาไหลใหญ่ก็เลยยกรอบนี้มั่นใจเห็นตัวแดงๆอีกนึกว่าปลาไหลครับโอ้โหที่ไหนได้งูตัวเบลเลอร์เลย แต่ว่าปล่อยไปแล้วนะกลับไปที่แล้วครับก็เดี๋ยว <laughs> ใจกำลังหายอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไปที่ลูกหน้าครับผมไป เมื่อตะกี้กู้รอบไปสองลูก ฝนถล่มลงมาหนักเลยครับเลยต้องพักก่อนน้องมันถ่ายไม่ได้ เนี่ยพอมันตกมาหนักเนี่ยยาวประมาณชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงอะ่ะ เริ่มจะปล่อยๆปิบๆครับกลับมาถ่ายกันต่อแต่ ที่ไหนได้ครับนี่หันไปดู <laughs> น้ำมาแล้วแม่งนะ <laughs> ท่วมทุ่งไปหมดเลยครับนี่ โอ้ยจากแต่เดิมน้ำยังไม่สูงเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องได้ลุยน้ำหารอบแล้วครับว่ามันจะลอยไปตรงไหนบ้างไม่แน่ใจว่า ไอ้ทุ่น ขวดที่ห้อยไว้เนี่ยมันจะพารอบไปกับน้ำหายเนาะเดี๋ยวไปตามหารอบที่เหลือด้วยกันครับไป มาครับถ่ายกันต่อ นี่ ลูกนี้ยังอยู่นะแม็กนะที่เดิม เอาหญ้าปิดไว้เหรอ พอมีไหมอ่ะ ได้โอ้ได้อยู่ ปลาอะไรอ่ะ ปลาซ่าสองตัวอู้ตัวใหญ่สวยๆเลยนี่ เอาก็ยังได้เพิ่มกันแล้วครับ <laughs> หลังจากน้ำมานะ อ่ะ ไปไปวันนี้มากันสามคนนะครับทิศต้อยอยู่นู่น ปลาหายไปตวง แม็ก เอ็งถือมายังไงเนี่ย
นี่
นี่
เป็นเริ่มเลย
รูขาดใช่ไหม ถึงว่าเนี่ยมันได้แค่สองตัวเนี่ย โอ้ยกมาจะขึ้นฝั่งอยู่แล้วปลาหลุดหายไปตัวครับเหลือตัวเดียว เต็งเลย
อยู่ดีปลาก็หาย
ถึงว่ามันได้แค่สองตัวเนาะวลูเบลเลอร์เลยครับนี่ แม่ ยังเหลือไว้ให้สองตัวก็ยังดี แต่ว่าหนีไปตัว เหลือตัวเดียว อ่ะ อุ้ยตกล่องตกล่อง เดินมางี้ทิศ ตรงนี้เป็นร่องลึก ปลาปลา ยกรอบแบบนี้เสียวทุกทีเลยครับ โอ้มีอยู่
อะไรอ่ะ
โอ้ตะกับ
กลับ กูกลับใหญ่เหรอ
โอ้ ตะกับไซส์สวยๆครับนี่ ไปไปไปลูกหน้าครับผม ดูที่ต่อยมั้งนะหมานไหม <laughs> โอ้ยมีแล้วนึงไง นี่โอ้ย ทุกคนโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยดูย โอ้โหรอบนี้สนั่นเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห ดังโซ่เลยอะ แม่ หมานแบบฝนตกๆนะแม็กนะ
เดี๋ยว
<laughs> หมานแบบน้ำหลากครับ เริ่มตกลงมาอีกแล้วเนี่ยเริ่มหนักอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่หยุดให้เลยอ่ะโอ้ยหากินลำบากเกินวันๆเนี่ย อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
แย่ให้เข้าถุงให้ได้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครอบครอบให้จับนี่หน่อย เดี๋ยวครอบเข้าไปเลย
<laughs> อ่ะ <laughs> เดี๋ยวล่วงหายนะ ดูลูกนี้ทีเดียว เอา นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เรียบร้อยครับลูกนี้ ลูกนี้เป็นยังไงครับ พอมีไหม มีน้อย เท่าไหร่ สามตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปครับนี่ทิศทางนู่นมีลูกหนึ่ง เดินไปเอามา แม่ลูกนี้ได้น้อยหน่อยครับมีขาดอีกหรือเปล่าแม็ก
เลือกคนไหมเนี่ย
<laughs> เลือกคนปลาเลือกคนกู้อะ ที่ต่อยมันยกลูกเดียวมันล่อโซ่เลยนะ
โน่นน่ะโอ้
เฮ้ย
ออกฝังเลย
โอ้ยเอาแล้ว <laughs> โอ้ยปลามันเลือกคนกู้จริงๆเว้ย แม่ สองลูกข้างๆกันครับแหมดีลูกหนึ่ง เข้าน้อยลูกหนึ่ง ปล่อยเหรอ
ปล่อย
อ่ะ
รั่ว
ขาดหรือเปล่า ถ้าไม่ขาดบางทีมันก็ไม่เข้า
โทษคนดัก
<laughs> โทษคนดักเลยโอ้โหตอนมาดักนี่ลุยน้ำอยู่คนเดียวเลยนะ แต่น้ำมันไม่เยอะเท่านี้ครับ ผมมาดักไว้เมื่อ สองสามคืนที่แล้วนู่น ตอนดักน้ำน้อยฮะดักรอฝน หลังจากลูกนี้แล้วก็เหลืออีกเท่าไหร่สองลูกครับ
คิดอะไร อ่ะ
อืม อ่า ไปครับไปลุ้นสองลูกสุดท้ายกัน อุ้ยติด รอยตุดโดงเลยครับ
งูจริงอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดดิเออ
<laughs> จัดผ่ายี่กันแหละ
กำลังเล็งอยู่แม็กร้องมีงูสักที
ที่ร้านอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะน่ะ
อุ้ยนึกว่าปลาไหลอุ้ย อุ้ยทุกคน อุ้ยดูครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้ อุ้ยปลาหายาก อุ้ยตัวแรกตัวแดงคิดว่าปลาไหล นี่นี่มาดูมาดูใกล้ๆมากล้อง ตัวนี้อ่ะเขาเรียกว่าปลาดุกลำพันครับ โหสวยมาก ภาษา โบราณเนี่ยเขาเรียกว่าปลาดุกตาช่างครับ มันจะมีลายจุดๆเหมือนตาช่างโบราณอ่ะถ้าใครรู้จักเนาะ นี่ แถวบ้านช่างณเดชนี่ หายากจริงๆครับ ไม่คิดว่าจะได้เพราะว่า ผมเนี่ยยังไม่เคยเห็น แบบว่าครั้งแรกในชีวิตที่เห็นตัวเป็นๆนะเคยเห็นแต่ในคลิปในรูปครับ โอ้นี่เพิ่งได้เนี่ยครั้งแรกเลยไหมเคยเห็นไหม
อืม
รู้จักไหม
อืม
ไม่รู้จักนะ โอ้แต่ว่ามันยาวกว่าปลาดุกธรรมดาประมาณสองเท่าอ่ะนะแม่นะ
สองเกือบสาม
โอ้ อุ้ยตัวสวยมากครับผม อุ้ยตื่นเต้นกับตัวนี้สุดๆเลยอ่ะ แล้วยังได้อะไรอีกเนี่ยลืมดูไปเลย ปลาหมอหมอไทยสองตัว กับปูนาหนึ่งตัว โอ้
หัวปลาดุกหัวปลาดุกวีวะ
ยอด มีหยักแหลม
อยากแหลม
โอ้ยขอชื่นชมกับมันหน่อยเนาะ ทางใต้เนี่ยเขาว่ายังชุมอยู่นะครับปลาดุกชนิดนี้เนี่ยทางแถบนครศรีธรรมราชเคยเห็นคลิปที่เขาดักแล้วก็ได้เยอะมากเลย แต่ว่าทางนี้หายากจริงๆครับปลาแบบนี้นี่ อ่าเดี๋ยวขึ้นบกกันก่อนดีกว่าอันนี้ไม่เทในน้ำอ่ะไปครับ <laughs> ลูกนี้ต้องค่อยๆเทครับ
แล้ว
เทออกมาแล้วจับทันไหมนะแม็ก
ฝนมาเนาะ ได้น้ำด้วยจับได้ป่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หยิบเลยหมุน
ติดเงี้ยงติดเงี้ยง
จับเลยจับเลย
นี่ เดี๋ยวค่อยมาจับตัวนี้ไปจับปลาหมอก่อน
จำได้ปะ ไม่ยอมปะ
นี่ โอ้โหทุกคน นี่ครับ ปลาดุกลายตาช่างหรือว่าปลาดุกลำพัน สุดยอด โอ
เฮ้ย้ จะใส่รวมในปลาไหมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวไปแยกถุงดีกว่า
แยกถุงเลยอ่า
ใส่ไปก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายกันครับฝนตกอีกแล้ว โดนไม่โดน อุ้ยมี มีครับอุ้ยปลาดุกด้วย
ลิด ดุกด้วยดุก
สลิดเอาลูกสุดท้ายก็ยังหมานครับ นี่
เทถุงเทจับ
เดี๋ยวถุงนี่ นี่ไม่สนใจแล้วปลาดุกอันนั้นได้ปลาดุกด้วยนี่ได้อันนี้ไม่สนใจนู้นนะครับ
ดุกคุย อันนี้ดุกคุยนะ
เออดุกหน้า
อ่ะ เอ๊ะ
โน่นตัว หมดเลย หมดแล้วครับทุกคนคู่รอบของคลิปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านเราเอาไปเทปลาสรุปให้ดูชัดๆกันอีกครั้งนะครับไป กู้รอบคลิปนี้ครับดู ปลาไหลใหญ่สองตัวนะแต่ต้นคลิปเลยครับ แล้วก็มีปลาช่อน พวกนี้ก็เป็นปลาตะกับ นี่ อันนี้ปลาซ่าครับ ปลาซ่าปลาตะกับ แล้วปลาปลาหมอนา เนี่ย ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนปลาดุกลำพันเนี่ยผมเอาไปขังใส่โขไว้แล้วครับผม ก็ความตั้งใจเนี่ยมันเป็นปลาที่หายากครับทางนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะขังไว้ ดูเล่นสักวันสองวันเนี้ยแล้วเดี๋ยวเอาจะเอากลับไปปล่อยในที่ของเขานะครับ ก็คือ เราจะไม่กินมันอะคืออนุรักษ์ไว้หน่อยครับเพราะว่าเกิดมาผมเพิ่งเคยได้เคยได้ครั้งแรกเนี่ยครับ ยังไงก็อยากจะดูอีกสักพักหนึ่งถ่ายรูปถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับไปปล่อยที่ของเขาเนาะ ก็ปลาที่จะมาทำกับข้าวก็ประมาณนี้ครับ งานกู้รอบนะเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม มาทำครัวกับแม่นะครับวันนี้ กับบรรยากาศฝนตกๆครับ เริ่มกันเลยก่อเตาตั้งกระทะแม่จะใส่
หัวกะทิจ้า
หัวกะทินะครับ เริ่มจากการเคี่ยวหัวกะทิก่อนให้แตกมันครับ วันนี้แม่ครัวจะทำเมนูอะไร
แกงปลาหมอใบอ่อมแอมจ้า
แกงแดงกะทิสดปลาหมอไทยหมอตะกับใช่ไหม
จ้า
ใส่ผักออมแอมเนาะ
จ้า
ด้านหลังนั่นเป็น หัตถกรรมฝีมือแม่นะครับ กระสอบอะไรอะอาหารกุ้งเหรอ เอามาเย็บทำกันศาสตร์บ้านครับนี่ อ่าดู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  ฝีมือครับ <laughs> ระหว่างเคี่ยวหัวกะทิก็มาดูนะนี่ ปลาที่เราไปกู้ลอบกันมาครับผม ได้ทั้งปลาไหลใหญ่ แล้วก็ได้ทั้ง อ่า ปลาดุกลำพันนะนะครับปลาที่หายากเพิ่งจะได้ครั้งแรกในชีวิตอะเนาะ วันนี้แม่เลือกเอา ปลาหมอปลาตะกับครับมาแกงกะทินี่ อันนี้เป็น ยอดผักออมแอมนะเป็นผักพื้นบ้านทางตราดทางนี้ครับ นี่ ผักออมแอมหรือว่าผักกระออม จากนั้นใส่น้ำพริกแกง เราจะเคี่ยวน้ำพริกแกง กับกะทิเนี่ยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันให้แตกมันอีกหนึ่งรอบครับ เคี่ยวจนแตกมันแบบนี้แล้วก็ต่อไปใส่ปลาใช่ไหมแม่
จ้า
อ่า นี่ครับ ปลาสดๆจากธรรมชาติ หามาเอง โอ้ยหอมเครื่องแกงหอมกะทิแล้วครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆน้องๆนะท่านใดเชียร์ให้แกง <laughs> ปลาดุกลำพันหรือเปล่านะ ก็ ขออนุญาตนะครับไม่ได้แกงเนาะก็เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาออกไปครับ มันหายากมากๆครับทางนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวผม ปล่อยกลับคืนที่เดิมเผื่อให้เขาได้ขยายพันธุ์เพิ่มเนาะเราจะ ไม่เอาเขามาทำอาหารนะครับ ยังอยากเห็นมันอยู่ เรื่อยๆถือว่าโชคดีมากๆครับที่ คลิปนี้เนี่ย บังเอิญถือว่าฟุกเลยก็ได้ครับที่ได้ตัว เมื่อก่อนเยอะไหมแม่ ปลาดุกลำพันน่ะ
มันก็มีจ้า
มีชุมอยู่เนาะแต่เดี๋ยวนี้บ้านเราหายากแล้วครับ
จ้า
อ่ะ ได้แบบนี้แล้วใส่หางกะทิ จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้ใช่ไหมแม่
จ้า
รอให้น้ำเดือดปลาสุกเนาะแล้วเดี๋ยวมาเริ่มปรุงรสกันครับ เริ่มด้วยการ
เหยาะเกลือหน่อยๆค่ะ
เหยาะเกลือ <laughs> เวลาแม่ทำกับข้าวเนี่ยแม่จะตัดเค็มเกลือเป็นหลักก่อนนะครับทุกๆคน ตามด้วยชูรส
ชูรสจ้า
ต่อไป
รสดีจ้า
ดูสิ อร่อยยัง
อร่อยแล้วจ้า
อ่าอร่อยแล้วใส่อะไรครับ <laughs> ไม่ยกเดี๋ยวนี้มียกนิ้วด้วยเหรอ <laughs>
ใส่ผักจ้า
แม่ ผักออมแอมนะ ใส่เยอะๆเลยนะแม่เนาะหอมๆครับอ๋อ
จ้า
ดูดูดู นี่ มันจะหอมจริงๆครับผักอันเนี้ย อ่า แค่นี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้า
แกงแดงกะทิสด ปลาหมอนาปลาหมอตะกับผักออมแอมครับผม กินข้าวกันนี่ฟ้า กับข้าวบ้านๆแกงบ้านๆ กินตอนร้อนๆนี่สุดยอดที่สุดแล้วครับ มาครับผม มากินข้าวกัน มาครับทุกๆคน วันนี้มีโอกาสได้มาทำกับข้าวมานั่งกินกับแม่เนาะแต่เดี๋ยวแกงเนี่ย เดี๋ยวตักไป แบ่งๆกันนะครับบ้านพี่ต้อยบ้านหนึ่งแล้วก็ตักไปฝากแม็กด้วย ก็คลิปนี้เป็นคลิปกู้รอบที่บอกว่าดีใจมากๆครับที่ได้ปลาถูกลำพัน มากับข้าวแม่มา
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า
อ่ะมาครับฝนตกหน่อยพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ กับข้าวแม่วันนี้มีแกงที่เราเพิ่งทำไป อันนี้คือ
ปลาเค็มจ้า
ปลาเค็มเหลือน้อยนึงฮะเนี่ย น้ำพริกกะปิ กับ ต้นขาลวกใช่ป่ะ
จ้า
กับ ไอ้ มะเขือพวงต้ม แล้วก็พริกขี้หนูครับผม มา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 กินข้าวกันครับ ยกเป็นตัวๆเลย นี่ตัวนี้ปลาหมอนาเดี๋ยวนี้ให้แม่อ่ะ ตัวเดียวนี่พออิ่มเลยเนี่ยลองซดน้ำแกงหน่อยครับ
ไป
แกงแบบเนี้ย มันเป็นแกงพื้นบ้าน รสชาติมันจะจัดแล้วก็เข้มข้นมากๆครับทุกคน ผักออมแอมมันหอม อืม เนื้อปลาสดๆ อร่อยอยู่แล้วครับ หมดอีกแล้วครับ แม่ก็หมดนะ <laughs> ใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ ส่วนถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไว้เท่านี้นะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บาย